仮面rider V スリー。命のベルト、力と技の風車が回る。父よ母よ妹よ。
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม Kamen Rider V สาม นะฮะ แต่ว่าครั้งนี้จะเป็นเนื้อเรื่องของ Riderman นะฮะ เอาล่ะ เราก็ไปลุยกันเลยป้าบ นี่เลย episode หนึ่ง มา ไรเดอร์ครึ่งหน้าชื่อของเขาคือไรเดอร์แมน
謎の男、その名はライダーマン。
มั่วนะมั่ว ท่านครับ
偉大なるデーストロンの資料、
มีไอคนที่แต่งตัวเหมือนไรเดอร์เดินเข้ามาในฐานทัพของเรา
今ここに
แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันคือไรเดอร์
最高幹部によって結城ジョージは
หรือว่าคนที่เอ่อคอสเพลย์นะครับ
死刑と決定いたしました。
ไอ้นางโง่มันหน้าตาเหมือนไรเดอร์
分かった、鎧元帥。
มันก็อาจจะเป็นไรเดอร์ก็ได้
結城ジョージは殺すには惜しい科学者だが。
資料、
งั้นเหรอครับ
お言葉です。
ขออภัยด้วยครับท่าน
結城ジョージはこれまでに数々の裏切り行為をした男。
ผมจะรีบจัดการมันให้เร็วที่สุดมันจะไม่มีทางย่างกรายเข้ามาในที่นี่เด็ดขาด ดี
最高幹部の決定は私の決定と同じだ。結城ジョージの死刑を命令する。
ทำดี เยี่ยมมากขอบใจ
では早速。
デストロンの科学者結城ジョージは
อ๋อ เนี่ย
裏切り者として死刑を宣告された。だが
โดนล้มหน้าล้มหลังแบบนี้ จังหวะแบบนี้
それは結城の力を恐れる
ต้องซัดให้เรียบ
鎧元帥の罠だったのだ。
ถึงจะไม่ใช่วีสาม
無実の結城ジョージに
แต่ก็ไม่ออมมือให้หรอกนะ
デストロン処刑部隊が襲いかかる。
อืม เจอมวยหยงชุนเขาหน่อยเป็นไง ฮะ หยงชุนจ้า ยา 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 ยาอย่างเดียว ยาอย่างเดียว ยา มาขอแปลงร่างหน่อย สวมหมวกที่ชุดก็มา โชว์ นี่ นี่ เฮ้ย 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 เดี๋ยว เฮ้ย มีตะขอเอาเดี๋ยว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 เฮ้ย ยังใช้ไม่เป็นเลย ให้กูลองหัดเล่นปุ่มก่อนไม่ได้หรือไง เฮ้ย ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้พวกนี้นี่ ไม่มีน้ำใจนักกีฬาเกมเมอร์อะ นี่จ้า ย่าอย่างเดียวบอกเลยว่าย่าอย่างเดียว เฮ้ยตีตีตี เฮ้ย ปูบ้างไหมปูปูปู ปูย่ามาให้ครบเออ เอ้ยเอ้ย ย่า แม่งใส่เสียงมาเสียงเดียวเสียงเดียวจริงๆเหรอย่าอย่างเดียวเลยนะไอ้เอ็งเนี่ยหน้าตาคล้ายไรเดอร์คอสเพลย์เหรอหรือว่า roleplay ไม่ใช่ทั้งสองอย่างเลยเนอะงั้นก็แปลว่าเอ็งน่ะ แค่อยากเป็นไรเดอร์แต่ไม่มีพลังงั้นเหรอ พูดมากว่ะ พูดมากพูดมากย่าย่าเบื่อคำนี้ละปู ปูบ้างปู ปูปูนี่นี่เฮ้ยอายาอายา อายา ข้ามฉากเฉย นึกจะเปลี่ยนก็เปลี่ยน ขอใส่มือหน่อยได้ไหมอุ้ยอะไรอะไรงวงอะไร อ่ามามามือนี่นี่มีอาวุธนะเว้ยกูมีอาวุธ อย่าเข้ามามีอาวุธนี่ไม่ต้องเข้ามาเดี๋ยวกูเข้าไปเอง เออ นี่นี่ ย่า รัวรัวมัดรัวมัด อย่าให้มันมีโอกาสแม้แต่นิดเดียวที่จะชนะเรา ประสบการณ์เยอะในวีสามเออ ตายยัง เออไม่น่าเชื่อว่ามนุษย์ธรรมดาอย่างแกจะเออ อุ้ยหัวฝุ่นเข้าตา
自らの右腕を改造し
ตายแล้วยังไม่วายลำบากคนอื่นอีกนะ
強敵鎌首亀を粉砕したものの、彼の裏切りの
กลับบ้านไปกินเตี๋ยวเรือดีกว่า
デストロン
ดูท่าว่าเราจะหิวนะเนี่ย
孤独な
โปรดติดตามตอนต่อไป
始まる。
Episode ทู เงี้ย
ライダーマンよどこへ行く
roleplay หรือว่าคอสเพลย์
前編。
เฮ้ย พูดไปทันขาดคำซานตาคลอสสีดำมาไงวะกูไม่ใช่ซานตาคลอสอ๋อนี่
ไซタンク
กูบอกแล้วไม่ใช่ซานตาคลอส เฮ้ยไม่ใช่ซานตาคลอส
たとえ貴様がライダーマンになっても
บอกแล้วไง
俺とは勝負にもならん。
พูดไม่เชื่อเหรอ ต้องเจอสั่งสอนซะหน่อย
子供たちを取り返したければ
เฮ้ยจิกหัวแล้วเคลี้ยงเฮ้ยบอกกูดีๆก็ได้
ブイスリーを消すことだ。
พี่ครับช่วยด้วยเฮ้ย
続発していた子供たちの誘拐事件がデストロンの計画だと知った結城ジョージは
ไรเดอร์แมน หาตีนมาได้ไหมเนี่ย เออผม ไม่รู้จะพูดอะไรเลยครับน่าจะมีตีนตามหลังผมมา
デストロンへ説得の交渉に出た。しかし取引に応じたデストロンの回答は
แต่อยากให้รุ่นพี่ช่วย
ブイスリー抹殺という
ได้ไหม ไรเดอร์แมนเรื่องแบบนี้มันต้องช่วยตัวเองนะ
非情の回答であった。
ไม่ใช่มาให้กูช่วยง่ายๆอะไรวะพี่แค่นี้เหรอช่วยไม่ได้เหรอโอ้โห มึงไม่ออกมือเลยนะพี่โอ้ โอ้โห วี สาม วี สาม มึงออมือมั่งออมือออมือหน่อย เออ
君はただのデストロンとは違うという。
ฉันรับความตั้งใจคุณได้มาแล้ว
それは俺が間違いだというのか。
เต็มเต็มตีนเลย รู้แล้ว ถ้ารู้แล้วแค่นี้ก็ช่วยผมสิ
しかしあの子たちを
จะยืนเฉยอยู่ทำไมเล่า
しかないのだ。
ก็นายน่ะไม่มีความอดทน เอะอะไรก็ช่วยด้วยช่วยด้วยใครมันจะไปช่วยวะเอ้ยทางนั้นก็มาสู้กันอีกรอบสิวะ
デストロンにさらわれた子供たちのことか。
เอาเฮ้ยมึงแปลงร่างมึงแปลงร่างสู้กับกูไม่ได้งั้นกูจะแปลงร่างบ้างนี่แปลงร่างโชว์เลย มาเท่าเทียม เท่าเทียมสิวะ วี สาม เออหืออะไรอะไรมึงอะไรฮึนี่ เท่าเทียมอ่ะ มึงจะมาแปลงร่างสู้กับคนธรรมดาไม่ได้
ブイスリーもみ。
เฮ้ย อะไรอะไรอะไร วี สาม มาอะไรเดี๋ยวปัดเตะตีนเดี๋ยวปัดเดี๋ยวปัดนี่เลยตีนคู่นะ ตีตี ยาเดินเดินเหยียบหน้า นี่นี่เป็นไง นอนเลยดิสุดเลยดิสุดเลยดิสุดเลยเออเป็นไง <laughs> ลอยไปดิอย่ามาดูถูกนะเว้ยโอ้โห ความตั้งใจของนาย เต็มสองตีนที่ได้รับมา
デストロンは本当に悪い組織。
บอกเลยว่า
君のような男のいる場所ではない。
ซักถุงเท้าบ้างนะ ก็มันช่วยไม่ได้อะสู้กับสัตว์ประหลาดทุกวัน
デストロンの悪口を。
มันก็ต้องเม้นสิวะ เออไอเด็กไม่รักดี ทำไมไม่รู้จักซักถุงเท้า เป็นฮีโร่
君はデストロンを錯覚している。
ถุงเท้าเหม็นแบบนี้ ไม่ใช่ซะหน่อย เว้ยได้กูบอกว่าถุงเท้าเหม็น
勇気。
今、結城ジョージの世界が
เท่านั้นแหละ ไรเดอร์แมนก็
音を立てて崩れ始めようとしていた。
รู้ซึ้งว่าถุงเท้าเขาเหม็นจริงๆ เขาเลยกลับบ้านไปซัก
将来の幹部候補を育てるため、
แล้วก็ รู้สึกว่ามันเหม็นมากเลยต้องเอามาดมอีกครั้ง
罪のない子供たちを誘拐したデストロン。そして
เพื่อความแน่ใจ
その卑劣な計画を阻止しようと
แต่ว่าวีทรีก็ยังสงสารเลยไปซื้อแฟบมาให้
死力を尽くすライダーブイスリー。
ไรเดอร์แมนก็ยังรู้สึกว่าเวียนหัวจากการที่ดมถุงเท้า
真実の光が見えるか、結城ジョージ。
โปรดติดตามตอนต่อไป Episode three Let's go ถุงเท้าเหม็นหรือว่าตีนไม่ได้ล้าง
ライダーマンよどこへ行く後編。
ไรเดอร์แมนมาซื้อแฟบตอนกลางคืนแต่เจอกิกกี้ก็มาขวางทางไว้
最短区の出した条件を裏切り、結城ジョージはデストロンの隠れ家に潜入を図った。
เขาจะซื้อแฟบได้หรือไม่ มารอดูกัน
しかしそこで結城ジョージを待っていたものは
กี้ กี้ กี้กี้กี้
デストロン待ち伏せの罠だった。
กี้ กี้มาซื้อแฟบอย่าขวาง จะไปซักถุงเท้าฮึ เออเออ จ้าจ้าจ้า ฮึตีนคู่นี้แหละชนะวีทรีมาแล้วนี่ ไง easy เลย ว่าไง ไอ้มนุษย์ปู เฮ้ยลูกน้องจัดการดิ เฮ้ยเอ็งอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเปลี่ยนร่าง ให้มันเท่าเทียม ตีตี ตีตีนคู่คู่นี้จะชนะเจ้าเองโอ้ยเป็นไง ตี เฮ้ยหยาไอ้หยาไอ้หยาอะไรอะไรอะไรหลบได้ หลบได้โอ้ยโอ้ย นี่นี่นี่ตีนคู่ จอเปลี่ยนฉากจบแค่นี้แหละ
今こそ貴様に思い知らせてやる。
ฉันจะไปซื้อถุงเท้าใหม่แล้ว
うるさい。
ไม่สงไม่ซักมันละ อืม เออ ต้องอาศัยแบบนี้แหละตีนคู่คนนี้แหละ จะชนะแกเอง ไม่ต้องท่าเยอะเดินแบบนี้ เดินเหยียบย่ำศัตรูคู่อาฆาต นี่ท่านี้แหละชนะ วี สาม มาแล้ว ไม่น่าเชื่อเลยว่าฉันจะต้องมาตายเพราะไอ้ท่าหน้าโง่แบบนี้ นี่แหละคือพลังที่แท้จริงของเรา
俺は間違っていた。俺は本当にゼストロンを信じていた。
ตีนคู่นี้ ชนะวี สาม และสัตว์ประหลาดร้าย
しかし実際に
เราจะใช้ตีนคู่นี้
実際に何ということをしてきたのか。
ชนะมันให้หมด แต่ก่อนอื่นเลย
ことをしてるとは思わなかった。
ต้องไปซักถุงเท้าก่อน เพราะว่าเราคือไรเดอร์ถุงเท้าหอมไรเดอร์แมน
俺は恥ずかしい。
episode สี่ลุยโลด ถุงเท้าหอมไรเดอร์แมน
復讐の鬼ライダーマン。
鎧元帥、
เฮ้ย พวกเองสองตัว
小賢しいライダーどもが
ยืนคุยกันอีกนานไหม
我がアジトに侵入したようだ。
ไรเดอร์แมนมันไปหาซื้อแฟบได้แล้ว
裏切り者結城ジョージをライダーブイスリーともども
แล้วมันจะเป็นไรเดอร์ถุงเท้าหอมที่สุด พวกแกต้องขัดขวางมันให้ได้
始末にあげるのだ。
ได้ครับ
復讐に燃える結城ジョージは
เออ เอ้ย
ブイスリーと共にアジトへの潜入を図った。
ไอ้ จี้จี้
しかし
จี้จี้ไม่ให้ซื้อแฟบได้หรอกจี้จี้
あと一歩というところでゼストロン親衛隊に
เอ้ยจ้า
行く手を阻まれてしまう。
จี้ ขัดขวางกูไปถึงไหนฮึ อือ movement เยอะนักเหรอ movement เยอะ movement เยอะนี่เอาไปเลย เออ ย่าขอใส่ชุดก่อน มาดิวะมาตีนคู่มาแล้ว นี่นี่ เฮ้ยเฮ้ยปล่อยกูปล่อยกู นี่อะไรมึงคนอยากได้หมัดมวยใช่ไหม เฮ้ย โอ้แกเนี่ยมันตายอยากตายเย็นซะเหลือเกินนั่นไรเดอร์แมน ถุงเท้าไม่ได้ซักก็ยังจะมีหน้ามาสู้กับฉันอีก ถุงเท้าซักหรือไม่ซักไม่ใช่เรื่องของมึงฮ่าฮ่าฮ่า ไรเดอร์แมนถุงเท้าไม่ได้ซักวายวาย ถุงเท้าเหม็นจังเลยวาย
鎧元帥、この裏切り者を処刑し、我がデストロン最大の作戦、
แกไม่ทางจะได้ซักถุงเท้านั่นหรอก
東京全滅作戦を
ไอ้ไรเดอร์ครึ่งหัว
速やかに遂行するのだ。
บูลลี่เก่งจังวะ มามาบูลลี่กูเหรอ โอ้โห แบบนี้ก็ต้อง อ้ออ้อ ขอให้กูได้จังหวะก่อนเถอะมึงให้กูได้จังหวะก่อนเถอะนี่ ย่าตีนคู่ โอ้โหโอ้โอ้โอ้ โอ้โหมึงก็พูดแทรกจัง
東京全滅作戦を
ฮ่อฮ่อฮ่อไรเดอร์แมน
ただいまより決行する。
มองกูทำไมสู้กับมันสิวะ
プルトンロケット発射カウントを始める。
แต่เดี๋ยวก่อน เอ้ยไม่ต้องไม่ต้องกลัวเปลี่ยนร่างนี่ไงฮ่อฮ่อ
ザリガーナ、
มึงแม่งขี้โกงอ่ะ
鎧元帥、
กูเปลี่ยนร่างไม่ได้อย่างมึงแต่กูต้องมาสู้กับมึงเนี่ยนะ
貴様の正体はザリガーナだったのか。行くぞ。
อือ เดี๋ยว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  เข้าไปอัดมันแบบนี้เลย แบบนี้แหละ อือมาดิมา สู้กับไอ้ปูนี่ไม่เคยง่ายเลยนะ จริง ผมเลยต้องใช้ skill โกงมันแล้วฮะ นี่ครับ skill โกง skill โกงได้ทีแล้วเอาใหญ่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวมันสวนเรา ไม่คุ้ม นี่ นี่ ตายซะทีเถอะนะ ขอละ ไม่อยากสู้กับมึงแล้ว ตายสักที ตาย ไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องพูดไม่อยากฟัง ไม่ต้องมาขออ้อนวอนกับพระเจ้า
愚か者め、敗者には死あるのみ。
จงตายไปซะ ตาย เออ
ついに鎧元帥への復讐を果たしたライダーマン
เฮ้ย เหนื่อย เหนื่อยมาก
だが、プルトンロケット発射の
ว้า
ゼロアワーが刻一刻と迫っている。
ไรเดอร์แมนทำไมเงาเป็นบล็อกอย่างนั้นอ่ะ
急げライダーマン、デストロンの野望を打ち砕け。
อ่ะสุดท้ายแล้วมั้ง ไรเดอร์แมนมนุษย์ตีนคู่
ライダーマンよ永遠に。
ชนะทุกสิ่ง
残念だったなライダーマン。
ไม่ต้องมาค้ำ
プルトンロケット発射の
รีบลงมาสู้กับกูได้แล้วไอ้ตาแดง
ゼロアワーまでもう時間がない。
มึงตัดบทกูอย่างนี้ได้ไง
ついに現れたな、結城ジョージ。
มึงจะมากดข้ามบทอย่างนี้ไม่ได้
いや、ライダーマンよ。
ไอ้ไรเดอร์แมน รู้ไหมกูเป็นใคร
貴様ごときが
ฮึ
本気でこの私を倒せると思っているのか。
พูดมาก พูดมากจริงๆ
鎧元帥が死んだ今、貴様を幹部に迎え入れてもよいのだぞ。
ไม่หนี จะสู้ด้วยตีนคู่นี่แหละ เข้ามาเลย ไอ้โค้งกระดูกงอกง่อยจะชนะไหมเนี่ยต้องสู้แบบมีสติครับคุณผู้ชม
愚かな男よ。
เอาใจช่วยผมด้วยโอ้โหโดนไปแล้วสวดหนึ่งเฮ้ยอย่า ไม่ต้องมาสวดไม่ต้องมาสวดท่าอะไรทั้งนั้น นี่นี่อะไรอะไรอะไร อะไรมึงไอ้มึง เข่าอย่างเดียวเข่าศอกเออเข่าเข้าสู้ เออ เอ้ย เออ เอ้ยเออเออ ไอ เออไม่ต้องไม่ต้องท่าเยอะ ไอ้ ตายยัง <laughs> คิดว่าแค่นี้จะชนะฉันงั้นเหรอ
どうしたライダーマン。
ถ้าตีนคู่มันทำอะไรไม่ได้หรอกเห็นไหมว่ายังยืนโดอยู่เนี่ย
私が倒れればプルトンロケットともどもこの基地は爆発する。
ยืนหัวโดนะ ฮ่าฮ่า
つまりこの私を倒すということは
ฉันน่ะเป็นบอสจะมาชนะฉันได้อย่างไร
貴様も死ぬということだ。
แกเป็นแค่ไรเดอร์กระจอกกระจอกงอกง่อย
初めから我らデストロンの勝利は決まっておったのだ。
ฮ่าฮ่าฮ่า มึงจะพูดอีกนานไหมเพราะกูขี้เกียจพากย์สองคน เงย power up เอออะไรวะน่ะไรเดอร์แมนอ่ะมีไอ้นี่อยู่ จบเลยฮะ <laughs> จบเฉย เฮ้ย บอกไรเดอร์แมน power up ปุ๊บ แล้วก็เอาไอ้เขี้ยวขอดนั้นกระซวกไส้กระดูกนะฮะบอกเลยว่าจบนี่ก็คือไม่รอดนะ แล้วก็ถ้าวันนี้คุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์นะ กดแชร์ผมจะได้หายเหนื่อยกับการสู้วันนี้นะ มันเหนื่อยพอๆกับ V สาม เลยครับ เพราะว่าไอ้ไรเดอร์แมนเนี่ยมันไม่ได้สเกลพลังแบบอหังการเท่ากับ V สาม ไงแล้วมันเลยทำให้แบบเวลาตอนสู้อ่ะมันเหนื่อยกว่าแล้วมันก็ยากกว่าด้วยนะ เอาไว้คลิปหน้าเราจะมาเล่นเกมอะไรต่อก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ ไรเดอร์หนึ่งกับไรเดอร์สอง
ヘルショッカーが壊滅し、
ตามมาที่เกิดเหตุมาพบกับ
人類に平和が訪れたかに見えた。
ไรเดอร์ วีสาม
だが
ที่กำลังตกตะลึงไม่เป็นไรน้องใจเย็นพี่มาช่วยแล้ว
暗黒組織デストロンに人類は再び恐怖の淵に叩き落とされてしまう。
โอ้ย อยู่ๆก็ดิ้นไม่รู้กูเป็นไรเนี่ย
今こそ立ち上がれ、
ดับเบิลไรเดอร์กำเนิดแล้วแล้วก็มาช่วย
ダブルライダー。次回
V สาม ไว้
出現謎の組織デストロンに
จากไอตัว ไอตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
ご期待ください。
มีต่ออีกเลย พอเถอะ เหมือนว่าจะมีต่อนะฮะ แล้วก็ เหมือนเดิมครับ ไว้คลิปต่อไปเรามาเล่นต่อกันนะฮะ วันนี้ก็บ๊ายบาย